เวลาตัดเล็บพยายามตัดตรงนะคะ ทนไหวไหม หนูกลัวข้างนี้ใช่ไหม อ๋อ ไม่ต้องกลัวเนาะ เดี๋ยวพี่เอื้อม ถ้าหนูทนข้างโน้นได้ ข้างนี้หนูก็ทนได้เหมือนกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม หืม ลูก อื้อหือ นี่ ดู หนูดูผ่านกล้องได้เลย ใหญ่มาก
มันเกิดจากอะไรอ่ะ
ก็เขาอาจจะไม่ได้กั้นสำลีอะค่ะพ่อ แล้วเล็บเขาค่อนข้างเนื้อกว้าง แต่ว่าตัดไปแล้วเขาต้องคอยกั้นสำลีเนาะ กั้นสำลีต่อเนื่อง ส่งมาให้ ให้ดูนะลูกนะ สามสี่วันหนูส่งนิ้วมาให้ดูเนาะ แต่หนูยังไม่เคยถอดเล็บใช่ไหม
ไม่เคยค่ะ แค่ไปให้ร้านเสริมสวยทำให้
เล็บนะคะ อย่าปล่อยให้มันเป็นหนองนาน ถ้าเกิดเล็บเป็นหนองนานนะคะ เล็บมันจะผิดรูป อันนี้เหมือนกันลูกนิดนึง หนึ่ง สอง สาม อันนี้ตรงนั้นลูก อื้อหือ ออกมาแล้วลูก อืม อืม มาดู